ไปสู่อีกเรื่องที่ท่านนายกก็ถูกตั้งคำถามถึงท่าทีเหมือนกันเรื่องการพัฒนาภายใต้คำว่าเขตเศรษฐกิจพิเศษ
อืม อืม
ก่อนหน้านี้เรามี EEC นะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าเล็งจะทำ NEC
ครับ
ในพื้นที่ภาคเหนือ
อา
แล้วก็ SEC ในพื้นที่ภาคใต้นะคะมีความเคลื่อนไหวจากภาคประชาชนหลายจุดค่ะอย่างภาคใต้เนี่ยแม้ว่าร่างพรบระเบียงเขตเศรษฐกิจพิเศษภาคใต้หรือว่ากฎหมาย SEC ยังรอเข้าวาระการประชุมสภาวิสามัญสมัยหน้าแต่ภาคประชาชนบอกกังวลใจละ
อืม อา
ตอนนี้เริ่มมีความเคลื่อนไหวไปสำรวจต้นทุนในพื้นที่ค่ะ
ครับอย่างล่าสุดนะครับกลุ่มเครือข่ายรักพะโต๊ะที่ชุมพรครับเขาร่วมกับศูนย์สร้างจิตสำนึกนิเวศวิทยาหรือว่าสจน.นะครับจัดทำข้อมูลเชิงพื้นที่เกี่ยวกับเรื่องราวทางประวัติศาสตร์แล้วก็ความเป็นมาของชุมชนนะครับก็รวมไปถึงเรื่องของพืชเศรษฐกิจด้วยแล้วก็รายได้ที่สร้างมูลค่าให้กับพื้นที่เพื่อที่จะยืนยันแหละครับว่าเป็นพื้นที่ที่มีความสมบูรณ์แล้วก็ไม่เหมาะที่จะทำโครงการ Land Bridge ครับหนึ่งในโครงการภายใต้พรบ SEC ที่ว่านี้แหละครับซึ่งการสำรวจเนี่ยไปพบนะครับว่าอำเภอพะโต๊ะของชุมพรเนี่ยมีพืชเศรษฐกิจที่สร้างรายได้หลักถึง7ชนิดมีอะไรบ้างนี่เลยครับทั้งทุเรียนนะครับมังคุดปาล์มน้ำมันยางพารากาแฟลองกองแล้วก็เงาะ พอไปดูข้อมูลที่เขารวบรวมมาในปี 2566 ก็พบว่ารายได้เฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ราวๆ
8,000 กว่าล้านโอ้
8,000 กว่าล้านนะครับ 8,283 ล้านกว่าบาทนะครับแล้วก็มีปริมาณผลผลิตรวมๆแล้วเนี่ยถึง 279,797 ตันซึ่งแบ่งเป็นปาล์มน้ำมันนะครับ 180,000 กว่าตันนะครับเป็นทุเรียน 60,000 กว่าตันมังคุดเนี่ยราวๆ 25,000 ตันยางพารา 8,800 กว่าตันมีกาแฟ 222 ตันลองกอง 93 ตันแล้วก็เงาะถึง 68 ตันนะฮะ
โหหลากหลายมากนะคะคุณผู้ชมแล้วเวลานี้ค่ะมีการจ้างงานภาคการเกษตรการดูแลรักษาการเก็บผลผลิตในพื้นที่เป็นทั้งแรงงานที่เป็นอาชีพหลักเลยนะคะแล้วก็แรงงานตามฤดูกาลตัวเลขในปี
ครับ อืม
2566 เนี่ยมีตัวเลขการจ้างงานอยู่ที่ 1,500 กว่าล้านยังไม่รวมเกษตรกรที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนอีกนะ
อา
โดยแบ่งตามผลผลิตแต่ละชนิดตามลำดับแรกเนี่ยเขาบอกว่าเป็นการจ้างในสวนทุเรียนเนี่ยเยอะที่สุดละค่ะคุณผู้ชมค่ะประมาณ600กว่าล้านสวนปาล์ม500กว่าล้านสวนมังคุดตัวเลขกลมๆประมาณ200กว่าล้านนี่มูลค่าการจ้างงานนะคะ
อืม
นอกจากนี้ยังพบว่าอัตราค่าจ้างแรงงานเกษตรที่อำเภอพะโต๊ะจังหวัดชุมพรทั้งคนไทยคนเมียนมาสูงกว่าค่าแรงขั้นต่ำที่รัฐบาลเคยกำหนดซะอีกโดยมีการจ่ายค่าแรงอย่างน้อยวันละ450 บาทนอกจากนั้นยังมีการจ่ายค่าแรงแบบเหมาสวนมีค่าแรงที่จ่ายให้ตามจำนวนผลผลิตที่เก็บได้ซึ่งบางคนบอกว่าหลักพันต่อวันก็มีค่ะ
จากพืชเศรษฐกิจทั้งหมด7ชนิดนะคะ 8,000 กว่าล้าน แต่จริงๆแล้วคือมันเป็นหมื่นล้าน เพราะมันยังมีจำนวนครัวเรือนที่เขาไม่ขึ้นทะเบียนกับทางเกษตร นี่คือเศรษฐกิจของพะโต๊ะ ที่ ทุกคนเนี่ยพูดง่ายๆ ไม่มีใครยากจน นะคะ แล้วก็เราจ้างงาน ข้ามไปถึงประเทศเพื่อนบ้าน คือฝั่งพม่าที่ทะลักเข้ามาหางานของเรา แล้วก็ยังมีคนในอีกจังหวัดอื่นๆ อีกหลายหลายจังหวัด อย่างเช่นแถวทางภาคอีสานที่ลงมารับจ้างนะคะ แรกๆที่เราปลูกกาแฟเนี่ยยังไม่ได้เป็นสวนผลไม้นะ เป็นสวนกาแฟเกือบทั้งหมดเลยในพะโต๊ะเนี่ยเป็นกาแฟโรบัสต้า คนจากทางภาคอีสานเนี่ยลงมาเพื่อรับจ้างเก็บกาแฟ แต่พอมาเห็นสภาพภูมิประเทศที่อุดมสมบูรณ์บางคนก็ตั้งรกรากเลย เพราะว่ามีการประกาศว่าให้เข้ามาจับจองพื้นที่นะคะ ก็ตั้งรกราก ส่วนหนึ่งก็กลับไปแต่อีกส่วนหนึ่งก็ตั้งรกรากอยู่ที่นี่ พอกลายเป็นสวนผลไม้เขาก็ชักจูงพรรคพวกเข้ามาเนี่ยให้มารับจ้างเก็บผลไม้ อย่างเช่นมังคุดเนี่ยใกล้ๆจะถึงฤดูที่จะต้องนำแรงงานเข้ามาแล้ว อีกเป็นพันคนที่จะเข้ามาในช่วงแต่ละช่วงของฤดูกาล
ถ้าไปดูเส้นทางแผนโครงการ Land Bridge นะครับคุณผู้ชมครับจากอ่าวไทยถึงอันดามันตั้งแต่ชุมพรถึงระนองเนี่ยระยะทางก็รวมๆ130 กิโลเมตรนะครับพื้นที่สำคัญอีกจุดหนึ่งอย่างปลายแหลมบริเวณอ่าวระนองบริเวณอ่าวระนองจังหวัดระนองนะฮะจะมีการสร้างท่าเรือน้ำลึกครับในจุดนั้นด้วยแล้วบริเวณนั้นแหละครับเป็นปากอ่าวซึ่งอยู่ติดกับพื้นที่ชายเลนผืนใหญ่เป็นรอยต่อระหว่างอุทยานหมู่เกาะระนองแล้วก็อุทยานแหลมสนนะครับลักษณะเนี่ยเขาบอกว่าเป็นหาดเลนที่เป็นแหล่งทรัพยากรชายฝั่งที่สำคัญนะครับมีทั้งพืชพันธุ์ไม้พื้นถิ่นแล้วก็สัตว์น้ำหลายชนิดด้วยกันรวมไปถึงแหล่งการทำประมงชายฝั่งด้วยให้กับคนทั้งในแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงซึ่งเขาบอกว่าการสร้างท่าเรือน้ำลึกเนี่ยอาจจะทำให้สูญเสียโอกาสในการใช้และดูแลทรัพยากรครับ
ค่ะ
180% ของที่ทำประมงอะ
ค่ะ ค่ะ
ของระนองนะ
อืม
ผมมัน60เลยทำตั้งแต่13 14 ปีนู้นอาชีพนี้มาตลอดก็
อาชีพวันนี้
อาชีพประมง
อาชีพประมงนี้
ตั้งหน้ามรสุมตั้งหน้าเลงหน้าเลงก็ออกอยู่แบบนี้เลยท่านวะ
ค่ะ
ถ้าว่าไม่ออกไม่มีได้กินกันนะ
ใช่
ส่วนใหญ่เป็นปลาอะไรอ่ะเป็นอวนปูอวนได้
<laughs> ไม่รู้ที่ทำได้กิน
อวนปูอวนกุ้งอวนปลา
หวนปูหวนปลาหวนกุ้ง
แต่ถ้าเกิดว่าท่าเรือมานี่ ไปตรงไหนได้บ้าง
<laughs> มันได้ตกไปนู้นแล้วนะใส่ดำไปนู้นแล้ว
ใส่ดำก็มืด
ใส่ดำก็มันไม่นั่นแล้วพื้นที่มันน้อยใส่ดำ ไอ้แต่ว่าแถวนี้มันกว้างกว้างว่า
ถ้ารู้ข้าวก้าวที่ว่านั้นนี่เดี๋ยวว่าเขามาไปมาไปมาลงไปตรวจนั้นนี่ ว่าจะทำไอ้นั้นนี่ อยู่ในแนวที่ทำที่เรือประมงช่วงนี้ออกไปตรงนั้นอยู่ในแนวเลยอยู่ช่วงกลางพอดี
โครงการแลนบริดจ์จุดที่มีการสำรวจพื้นที่เนี่ยเป็นหนึ่งในโครงการใหญ่นะคะภายใต้การเดินหน้าร่างพระราชบัญญัติระเบียงเขตเศรษฐกิจพิเศษภาคใต้หรือว่า SEC ค่ะ